วันนี้เราจะไปไหนกันวะ
เราจะไปน้ำตกหนองหวาย
เขื่อน ก็วันนี้จะมี ส้มๆนะครับมีเนี่ยเยอะแยะเลยแล้วก็มีใครรถคันไหนก็ไม่รู้เอ้ยยังไม่ให้ดูหรอกนะ มันก็แบบว่าเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะเอ้ยยังไม่ให้ดูหรอกแค่ติดเครื่องก็แดกก็ ไหวหรือเปล่า เฮ้ย650โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย08ว่ะเฮ้ย
โอเคครับก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายชาวยุโรปทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เอ็นฟริตู้บุง
หรือว่า
สจนัมเบอร์วัน เฮ้ย วันนี้เราจะไปไหนกันวะ
นี่เราจะไปอะไรเขื่อนแล้วนะ
เราจะไปน้ำตกหนองหวาย
เขื่อน ก็วันนี้จะมี ส้มๆนะครับมีเนี่ยเยอะแยะเลยแล้วก็มีใครรถคันไหนก็ไม่รู้เอ้ยยังไม่ให้ดูหรอกนะ มันก็แบบว่าเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะเอ้ยยังไม่ให้ดูหรอก
รถใหม่อีกแล้วอ่ะ
รถเก่า
ซื้อรถใหม่อีกแล้วไม่บอกเพื่อนหรอกซื้อรถใหม่อ่ะ
อยากจะเสิร์ฟไหม
นี่เห็นว่าลูก70ใช่ไหม
ลูก90กว่า เหลืองหน่อยไหวเปล่า
เหลืองหอยอ่ะมาเลย3เกียร์แรกพอ
ตีส้มๆไม่สู้เหรออีส้มๆอ่ะไปยังอ่ะ
รออะไรล่ะพี่ช้า
เฮ้ยมันแอกว่ะว่าคนดูเดี๋ยวเราติดเครื่องก่อนเลยก็เรามาอยู่กับเขียวอีเหมือนเดิมนะครับก็จะเห็นลายรถมันแปลกๆก็เดี๋ยวพี่จะเปิดตัวอีกทีหนึ่งแต่อันนี้ก็คือให้ดูแบบเป็นแอป sample ก่อน นี่นะ รถมันพร้อมอ่ะแค่ติดเครื่องก็แดกแล้ว ไหวหรือเปล่าเฮ้ยซิป รถมึงไหวเปล่า เฮ้ย ออกตัวใส่กันเลยเฮ้ยควันไหลว่ะ ควันไหลว่ะ ฮะ ซีนวาว ตรงนั้นแหละแล้วก็มี650กับ R1 ด้วยครับ คือแบบพี่ก็ไม่เคยจะแอคเฮ้ย น้ำมันอะไรเนี่ย น้ำมันอะไร
คนไหนโตไงรอบวง
ในตัวมันแก๊สไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อย
ไปเด้ไปเด้ ไปเด้ครับเอากันในตัวนะ ไปเด้ สวัสดีครับ โอ้ในตัวโดนหอนเลยว่ะคนดู ในตัว ไม่ไปแล้วครับอ๋อมาแล้วครับสมาร์ทด็อกแดกอะไร <laughs> นี่คือไม่ได้ขี่มาประมาณ3 เดือนนะเพราะว่าเรารถคันนี้เจ้าเขียวอีนะไปจอดติดสติกเกอร์มานะครับก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นลายอะไรก็เดี๋ยวจะ รีวิวอีกทีหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของราคาสติกเกอร์พี่ก็นะครับผมพี่บอกกันเลยว่านะครับมีขายนะในราคาหลักร้อยนะก็ไม่กี่ตังค์590ถึง900 บาทแล้วแต่เราจะเลือกลายยากง่ายขนาดไหนแล้วก็ custom ก็จะยากง่ายขนาดไหนก็ว่ากันไปทีนึงครับก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอของพี่ตัดภาพไปเล่นเกมกันได้ไปครับน้องๆก็ตามที่บอกนะครับผมก็มาก็วันนี้นะครับพี่ก็จะขี่รถไปเล่นเขื่อนหนองหวายเพราะว่าพี่จะบอกเลยว่าเจ้าเขียวอีตอนนี้เป็นสเต็ป66/5 2 วาล์วนั่นเองนะครับกล่องเปิด API นะครับผมก็ ประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้พี่กำลังมีความคิดว่าจะอัพเป็น4วาล์วแล้วเพราะว่าน้องๆจากทางบ้านเนี่ยบอกว่าอยากเห็น4วาล์วแล้วพี่แบงค์มันวิ่งได้จริงหรือเปล่านะ4วาล์วมันเป็นไปได้เหรอมันจะวิ่งขนาดไหนอะไรเงี้ย ซึ่งพี่บอกก่อนเลยว่า2วาล์วกับ4วาล์วเนี่ยนะฮะเราต้องแยกแยะก่อนนะครับ4วาล์วเนี่ยเขาทำมานะครับเพื่ออะไรเพื่อดูดเร็วคายเร็วระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับรถมันก็จะเหนียวขึ้นอันนี้พี่บอกกันเลยนะครับเพราะว่าการทำงานเนี่ยมันก็มีวาล์ว2ตัวถูกไหมกับวาล์วตัวเดียวเองว่าเนี่ยจะทำงานหนักกว่ากันอันไหนจะร้อนกว่ากันถูกไหมถ้ามี2ตัวมันก็จะแบ่งเบาภาระหน้าที่กันประมาณนั้นนะจ๊ะส่วนแคมของมันเนี่ยจะเป็นแคมเล็กกระป๊อดเดียวเองนะครับเดี๋ยวพี่รู้สึกว่าจะเคยรีวิวไปแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะทำขึ้นคันนี้เลยนะครับแต่ว่าเครื่องคันนี้ก็ยังคงเป็นเขียวอีเหมือนเดิม1ตัว 66/5 2 วาล์วที่เราทำจบแล้ววิ่งพิกัด180 GPS แน่นอนนะครับผมขับเอง66โลในระยะทาง1โลนะครับ ก็4วาล์วพี่ตั้งเป้าไว้ว่าอยากได้แค่190ในโลหนึ่งนะพี่ไม่ขอเยอะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือพี่น้ำหนักเนี่ยน้ำหนักเรา มันจะไปสู้คน50โลไม่ได้นะเพราะเรา66 67โลนะ ก็ประมาณนั้นอ้าวแล้วมันไปไหนกันหมดอะเฮ้ย มึงไหวกันหรือเปล่า มึงไหวกันหรือเปล่านี่คือกูแบกคอมมาด้วยนะเนี่ยคือแบบพูดตรงๆแบกน้ำหนักไปอีกประมาณ10โลอ่ะตอนนี้พี่น่าจะน้ำหนักประมาณ70กว่านะ ไปได้ รับ อ้าว ชิบหายแล้ว
อาการเดิมพันเตอร์แหละ
เหรอ แล้ว E85 ขี่ได้ไหม
ไม่ได้
วอด
มันวอดอ่ะ
ไหนลองดิ แก๊กจัดเดี๋ยวนะรถไอเฟรมมันมีปัญหาอะไรวะตอนนี้ มันขี่ไม่ได้เลยวะเดี๋ยวหาที่จอดก่อนคนดู หาที่จอดก่อน จอด เรื่องไม่จอดเราจะได้รู้ว่ารถเป็นไรอ่ะมันจะขี่ยังไงรถมันแก๊กอ่ะแปลกๆกันเนี่ยรถเองอ่ะก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกครับก็4วาล์วเราจะเริ่มขึ้นกับคันนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ เฮ้ย ไม่ได้แอกอยู่แล้วเป็นไงเหลืองหอยยังโดน นะครับผมพี่บอกเลยว่าไอ้คันนี้มันไม่เหมือนชาวบ้านนะคือมันแรงจัดนะครับ <laughs> พี่บอกให้ ถามใครใครก็หอนกันหมดนะจ๊ะก็เขียวอีแบบนัมเบอร์วันน่ะ จะไม่ให้แอคได้ไงนี่เป็นไง วิ่งกับใครก็แบบว่าแรงจัดรัสเซียมองโกเลียยัดเปียกนะ ตอนนี้ก็ขี่มาประมาณครึ่งทางแล้วก็ประมาณ 30-40 โลแล้วก็ค่อยๆเล่นกันไปครับไม่ได้เล่นแช่ยาวมากเหมือนพวก57เพราะว่าตอนนี้รถไอเฟรมมันมีปัญหาเนี่ยส้มๆเนี่ยตั้งแต่ กลับมาจากพี่โฮเนี่ยมันมีปัญหารถเบิ้ลวอดเบิ้ลไม่หยุดแบบ วอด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 เหมือนอาการเหมือนน้ำมันดันไม่ทันแต่ว่าเช็คปั๊มติ๊กแล้วปั๊มติ๊กปกติเดี๋ยวพี่จะลองเปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่ดูนะครับเหมือนน้ำมันดันไม่ทันบิดแล้วรถไม่ข้ามรอบวอดอยู่ประมาณ รอบ 9,000 เนาะ ลงจูนไฟแก่ไฟหาจูนน้ำมันบางลงจูนอะไรก็เหมือนเดิมนะไม่รู้ว่ามันเป็นกับอะไรถ้าขี่เนี่ยขี่ได้ พอจุ่มปั๊บวอ แล้วก็ตึ้นกลับมาเหมือนเดิมเหมือน มีปัญหาเรื่องชุดสายไฟเลย แต่เราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าเอ๊ะชุดสายไฟชุดไหนมันมีปัญหากันแน่นะครับก็เดี๋ยวรอดูอยู่ เฮ้ย650เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยซูเปอร์แบนว่ะเฮ้ยทันว่ะเฮ้ยทันว่ะทันว่ะเฮ้ยเฮ้ย6 ชัก 5เราทันว่ะไอ้ไม่แอคอยู่แล้วคนดู เป็นไงขอแบก650ได้หรือเปล่า650โดดนอนว่ะ เฮ้ย ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าล่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่บวกกับแม่งด้วยคนดูนะเดี๋ยวรอก่อนข้างหน้ามันมีนี่นะเดี๋ยวรอหมดเนินหน้าก่อนพี่ขอบวกกับ650นาทีเองว่ะ มันเขี้ยวแม่งว่ะมันโดดนอนว่ะคนดูไอ้เหี้ย650โดดนอนไอ้สัส แล้วเวฟกูจะอยู่ยังไงเหี้ยกูจะพายกระเป๋าอันเบลอเลยนะ650นะมึงเจอกูแน่นะครับพี่ขออนุญาตแบกในวันหนึ่งปกติแล้วเขียวอีเราก็ไปแบกในทุกที่นะครับผมแน่เดี๋ยวขอให้หมดเนินก่อนแล้วกันนะขอช่วงลงเนินแล้วกันกับบิ๊กไบค์เนี่ย ถ้าดันขึ้นเนินไม่น่าจะสู้บิ๊กไบค์ไหวนะโอ้โหรถติดไม่ได้บวกเลย ด่านใช่ไหมนั้น ด่านหรือเปล่าไม่รู้ใช่ด่านไหม เดี๋ยวขอแบบกระตึ๊ดไปดูก่อนแล้วกันนะ โอ้โหรถติดจัดอย่างนี้จะบวกกันยังไงเนี่ย แต่พี่ไม่หวั่นนะพี่บอกเลยกับ650พี่ได้หมดเดี๋ยวเบิ้ลเราแม่งด้วยเอา เบิ้ลเราด้วย650นี่แม่มองหน้า <laughs> มองหน้า650ด้วยนะครับพี่ก็กดสตีนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับคนดูก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับเวลาเราขับรถก็กระเดงนะครับผม สนุกสนานเพื่อนพ้องเพื่อนพูนเพื่อนฝูงโหรถติดจัดเลยคนดูมีอะไรวะเนี่ยข้างหน้าต้องมีอะไรแน่ๆเลย ไม่ด่านก็รถชนไม่รถชนก็ทำถนนมันก็มีเท่านี้ป่าวะกูว่าเราออกเลนขวาจะเฟี้ยวฝ่ากูว่าแล้วไง ทำถนนจริงๆด้วยโอ้โหรถติดยาวเป็นหางว่าวเลยเพ่ปกตินะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะว่าถ้าทำถนนแค่เป็นอย่างนี้แหละก็กับ650คงไม่ได้เสิร์ฟแล้วว่ะคนดูนะ650มันไม่ไหวว่ะอ๋อมันบีบเลนคนดูใช่ไรบีบเลนรถมันก็เลยไปกันไม่ได้นะโอ้โหรถกู้ภัยบานเลยมีรถชนกันแน่เลยเนี่ยรถกู้ภัยบานขนาดนี้ มีตำรวจด้วยเอ้ยทะเลาะกันมาเฮ้ยเฮ้ยเฮียต่อยกันปะเนี่ยเดี๋ยวนะพี่โอ้โหเฮียรอยกระจกบานจกตรงจกแตกบานไปหมดเลย ขามกอกันมาเลย โอ้โหนี่มีคนเจ็บแล้วครับผมเฮ้ยอันนี้รู้จักกูเนี่ยแม่งยกนิ้วโป้ให้กูตกใจหมด <laughs> นึกว่ายกนิ้วกลางไอ้หน้ากบคลิปนี้ก็อาจจะดูเพลินๆยาวๆนะครับเพราะว่าพี่ไม่ค่อยอยากตัดเพราะพี่เข้าใจว่าคนดูคงจะคิดถึงเขียวอีแล้วก็คิดถึงพี่นะครับที่ไม่ได้มาลงคลิป7วันโดนตำรวจจับ <laughs> ไอ้สัตว์นะครับผมประมาณนั้นก็ฝากกันด้วยอย่าเสือกกันไปแว้นกันตอนกลางคืนนะจับกลุ่มไปแว้นแข่งรถกันไม่คือนะแต่ถ้าไปทริปอย่างนี้ก็ไปได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้จอดอยู่กับที่ไปรบกวนชาวบ้านเขาก็เต็มที่ก็ขี่แมวผ่านไปแล้วอะไรประมาณนี้เขาก็ให้อภัยได้นะบางทีร้านค้าร้านขายเราเขาก็ได้ขายของดีเศรษฐกิจของพวกเราไปซื้อของเขานะก็มานั้นก็ต้นเศรษฐกิจช่วยกันนะแต่ว่าก็อย่าไปจับกลุ่มแว้นกันในเมืองเฮียอะไรขี่บ้านในเมืองว่าไม่โอเคนะประมาณนั้นทางลงทางเลี่ยงบางทีเนี่ยมีคนป่วยนะญาติเล็กเด็กแดงนอนหลับนะเด็กอ่อนนะคนป่วยนะนอนอยู่แล้วไปเบิ้ลจอดที่กับที่เบิ้ลว่าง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 บางทีก็รำคาญนอนกันไม่ได้เขาก็แจ้งตำรวจจับนะทุกคนถ้าจะไปอยากขี่รถจริงๆอ่ะมึงออกทริปเลยมึงจัดทริปกับเพื่อนเลยกลุ่มหนึ่งทั้ง10 คนนะคือกูไม่ได้แนะนำให้ไปทริปนะเพราะมันอันตรายแต่กูแนะนำในทางที่ดีกว่า มึงไปทริปเลยเนี่ย10 คนใส่หมวกกันน็อกให้ครบแต่งตัวให้มิดชิดแบบนี้แต่งตัวให้ครบแล้วก็ขี่กันไปเรื่อยๆกับเพื่อนเนี่ยมึงเจอถนนโล่งๆไม่มีรถจริงๆอ่ะมึงเหนียวกันเลย นั่นแหละแต่ถ้ามึงมีมันมีรถมึงก็ไม่ต้องเหนียวเพราะว่าบางทีเนี่ยเผื่อเกี่ยวกันล้มหรือเหี้ยอะไรเนี่ยไปทำคนอื่นเดือดร้อนนะประมาณนี้คือกูก็พูดเป็นกลางนะเพราะว่ากูจะแว้นจ๋าเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะพี่ป่าเขาก็รอเสียบกูอยู่นะก็อย่างที่บอกแนะนำอะไรได้ก็แนะนำก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าไปเกิดอุบัติเหตุหรือไปโดนจับอะไรกันเราสูญเสียกันมาเยอะแล้วนะคนดูนะ650อยู่ไหนวะ650อยู่ไหนวะ650มาดิ มาดิ650ไปอาจารย์650เอาดิ650มาเอาดิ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 เอา โอ้ยเฮียตีหัวโอ้โหโดนแดกไอสัตว์เอ้ยโดน650แดก โดนไปโดนไปเฮ้ยอะไรอ่ะวันนี้อย่าห้าวอย่าห้าวเฮ้ยไม่รู้จักเขียวอีในตำนานเหรอวะไอ้น้องเดี๋ยวจอดไฟแดงมึงเอากูเลยเนี่ย จอดไฟแดงเนี่ย ไม่อยากจะพูดเยอะแอคอาร์สมาร์ทด็อกแดกอะไรอยู่ละมา เนี่ย เอางี้เลยเอางี้เลยเอางี้เลย เงี้ย เป็นไงครับคนดูเดี๋ยวจัดให้อีกหนึ่งซิงเกิลแล้วเดี๋ยวคงจะเปิดวาร์ปไปเจอกันที่ออกทริปกันของเราเลยแล้วกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา รอไฟแดงก่อนเฮ้ย มึงยกคันเร่งทำไมวะ ไอ้น้อง หรือจะเอากับขาวขาวโบ๊ะเปล่า อ้าวแล้วพวกนั้นอ่ะ ระเบิดไปแล้ว ออกมาแล้วแก๊ก อ้าวเฮ้ย
ตกใจหมด
ขี่ธรรมดาไปก่อน มึงไหวเปล่า เออ650เขาท้า เฮ้ยสัตว์นี่แม่งเอาวะ ไปดิ ไปดิครับ ไปแล้ว มาแล้วจ้าจมปอกไปเลยจ้า เฮ้ย โอ้ เด็กยาวๆอ่ะ เนี่ย <laughs> โดนเขียวอีแดกฮ่าฮ่าฮ่า โดนกูแดกว่า ขึ้นเนินด้วย <laughs> เนี่ย โอ้ข้างหลังไม่มีใครไหวกับกูเลยว่าคนดูเป็นไงล่ะครับเดี๋ยวมาดูก็เดี๋ยวเราเปิดมาไปดูที่ปากเขื่อนกันเลยดีกว่าไป โอเคมาดูสำหรับตอนนี้เราก็วนมาที่เขื่อน หนองหวายแล้วนะฮะก็ฝั่งนี้เป็นสะพานข้างใต้สะพานข้ามทั่วไปเลยนะเห็นไหม แล้วก็ฝั่งนี้ออกไปไม่ได้เหรอได้นะต้องเราออกตรงนี้นะเขาแค่ปิดตรงนี้ไว้เฉย ครับผมน่าจะไปได้ปะ น่าจะได้อยู่โอเคเนี่ยนะเนี่ยประมาณนี้ ลงไงอะลงอย่างงี้โอเคนี่ไงสาธารณะหนองหวายนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ ข้างๆแล้วกันว่าจะแจ่มขนาดไหนสำหรับรถเล็กๆก็ขี่กันมาเที่ยวได้นะมันไม่ได้ไกลเมืองมาก40 50 60 โลไม่เกินเนี่ยเห็นนะ นี่เป็นเขื่อนมันก็มาจากเขื่อนอุบลรัตน์แหละแต่ตรงนี้เขาเรียกว่าเขื่อนหนองหวายแค่นั้นเองนะครับ นี่เห็นไหมก็จะมีร้านอาหารมีอะไร ก็พยายามเว้นห่างผู้คนด้วยนะจ๊ะ ฝายเขื่อนหนองหวายเป็นฝายเอาเลยเห็นว่าเอาไปอะไรเกี่ยวหอนะประมาณนี้เดี๋ยวรอพวกมาครบก่อนแล้วกันจอดรอตรงนี้แหละ เฮ้ย กูมาถึงคนแรกว่ะกูชนะนี่เป็นไงคนดูก็เอ้ยไม่ได้จับปัดจัดยังไม่เห็นลายยังไม่เห็นลายเซ็นเซอร์กูด้วยมีนอ่ะบัดจับปัดจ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 ัดเฮ้ยนี่อาวันก็ยังโดนนะครับเหลืองอ๋อยเป็นไงเหลืองอ๋อย เหลืองอ๋อย โดนแดกเอาไว้น้อง โดนแดกเหรอ
เฮ้ยผมออกไม่ทันผมคุยอยู่
โมอยู่ไอ้เหี้ยเฟรมน่าจะไอ้เฟรมอะ
บอกให้รอก่อน
โอเคงั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไม่ได้หนึ่งที่มาติดตาม Facebook ที่โชคบุญจันทร์เดี๋ยวไปตามเหี้ยเฟรมแป๊บนึงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ